งั้นไปดูเต่ายักษ์ออกไข่กันทุกคนรอบนี้นะครับเป็นคิวของคุณแม่เปียโนขนาด
และ
ยี่สิบสาม นิ้วครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นแม่ที่ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับก่อนอื่นก่อนใดนะครับเราต้องทำการล้อมคอกก่อนนะครับป้องกันตัวอื่นเขามากวนคุณแม่เปียโนขุดไข่ครับผมและในระหว่างที่เรารอคุณแม่เปียโนขุดแต่งหลุมนะครับอยู่ไอ้ตัวไกลๆตรงนู้นนะครับก็ขุดเตรียมตัววางไข่อีกหนึ่งตัวครับโอ้โหวันนี้จะไข่ต้องเป็นสองแม่เลยนะครับเนี่ยการขุดหลุมวางไข่นะครับจะใช้เวลาประมาณสักสี่ถึงแปดชั่วโมงครับเต่าถึงจะเริ่มวางไข่ครับและนี่ครับลูกชายเรียกพ่อเต่าออกไข่มาแล้วและแล้วเวลาแห่งความมันก็เริ่มขึ้นครับนั่นคือเวลาขั้นตอนของการเก็บไข่ครับหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบเจ็ดใบแปดใบสิบใบครับผมโอ้โหโคตรมันเลยครับท่านผู้ชมพี่รู้หรือเปล่าทำไมผมถึงมีความสุขตอนเก็บไข่ทุกที่เลยเพราะว่าเวลาเก็บไข่เนี่ยเหมือนมีผมได้ตังค์ออกมาแบบใบละพันใบละพันโอ้โหเป็นไงล่ะครับผมผมจะบอกว่าที่บ้านของผมเนี่ยผมมีแม่พันธุ์เองเนี่ยสามสิบแม่ด้วยกันนะผมขอไม่มากเราขอแค่ตัวหนึ่งเนี่ยปีละร้อยฟองต่อตัวก็พอแล้วครับผมเท่ากับว่าปีปีหนึ่งเนี่ยผมจะได้ไข่ประมาณ สามพัน ใบต่อปีตีว่าเป็นไข่เสียสักพันใบอีก สองพัน ใบเป็นตัวโอ้โหแค่นั้นก็มหาศาลแล้วครับผมแล้วพอเราเก็บไข่เต่าขึ้นมาจากหลุมเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ไปทำความสะอาดนะแล้วก็มาใส่กล่องแบบนี้แล้วเอาเข้าตู้แล้วก็รอเวลาสามเดือนนะครับไข่เต่าเราก็จะฟักเป็นตัวครับผมแล้วก็ลืมบอกไปคนไหนนะที่มีตัวใหญ่หรือว่าตัวไซส์ไหนก็ตามนะถ้าดูแลไม่ไหวทักหาผมได้นะครับไปหาถึงที่เลยครับผม